สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบค่ะ ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2จำนวน 4 เส้นนะคะ ความยาวอยู่ที่เส้นละ 34 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปที่ความยาว 8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ วัดได้แล้วพับลงไปค่ะ วางลงไปนะคะ จับขึ้นมา1เส้นค่ะเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่2ค่ะ เอามาคล้องเส้นที่1ค่ะ ต่อมาก็คือเส้นที่3ค่ะ เอามาคล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ค่ะ สอดมาจากทางซ้ายมือสอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆนะคะ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือพับมาทางด้านซ้าย จากข้างล่างพับขึ้นด้านบนค่ะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ จากด้านบนสอดลงมาค่ะ ขวามือสอดมาทางด้านซ้ายค่ะ ข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ซ้ายมือสอดมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านนะคะ เริ่มจากเส้นสีขาวค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ เราบิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวนะคะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นสีชมพูค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายให้เราดึงออกมาค่ะ ต่อมาก็คือเส้นสีขาวจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายให้เราดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาสีขาวหลบมาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีชมพูนะคะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายให้เราดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เริ่มจากเส้นสีชมพูค่ะ เป็นเส้นแรกนะคะ พาดขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ต่อมาเส้นสีขาวค่ะ พาดตามเส้นที่ 1 ไปค่ะ เส้นสีชมพูเป็นเส้นที่ 3 ให้เราพาดตามไปเลยนะคะ เส้นที่ 4 เส้นสีขาว พาดตามเส้นที่ 3 ไปค่ะ 1 2 3 4 ค่ะ เราจะทำเส้นที่ 4 ก่อนเส้นแรก ให้รวบ 3 เส้นนี้ลงมาค่ะ เส้นสีขาวค่ะ ให้พับเส้นริบบิ้นให้ชี้มาทางขวาค่ะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพูนะคะ สอดลงไปแล้วดึงออกมาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ สีชมพูนะคะ เส้นที่ 2 ที่เราจะทำ เอา 2 เส้นนี้หลบมา เส้นสีชมพูที่เราทำให้จับเส้นริบบิ้นชี้มาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่3ค่ะ เส้นริบบิ้นที่เราทำก็คือเส้นสีขาวค่ะ เอาสีชมพูหลบมานะคะ เราพับเส้นริบบิ้นนะคะ ให้ชี้มาทางขวาค่ะ หลังจากนั้นพับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นสีชมพูนะคะ พับเส้นริบบิ้นชี้มาทางขวาค่ะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างเราดึงออกมาค่ะ ต่อมาจะเป็นกลีบดอกชั้นนอกนะคะ นี่ค่ะ เริ่มจากเส้นสีชมพูค่ะ เส้นริบบิ้นเส้นสีชมพูนะคะ ที่พาดเฉียงขึ้นไปด้านบน หรือว่าชี้ขึ้นไปด้านบน ให้เราพับมาทางขวาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอชี้มาทางขวามือแล้วนะคะ ให้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบน ให้พับกลับลงมาแบบนี้ค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเป็นกลีบดอกที่สองคือสีขาว ปลายริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ ให้พับเส้นริบบิ้นชี้มาทางขวาค่ะ หลังจากนั้นให้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานที่กลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นสีชมพูนะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน ให้พับเส้นริบบิ้นชี้มาทางขวาค่ะ หลังจากนั้นจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพูค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นสีขาวเส้นที่ 4 เส้นสุดท้ายค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ให้ชี้มาทางขวาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาว แต่สอดด้านในกลีบดอกสีชมพูนะคะ ด้านในนะคะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมค่ะ หลังจากนั้นให้ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ทั้ง 4 มุมนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ